สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสะเทือนวงการโซเชียลจีนเลยนะครับ เรื่องหงตี้ หรือที่เรียกกันว่าพี่สาวหงจากนานจิง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ข้อมูลค่อนข้างเยอะ แล้วก็ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มาจากหลายทางมาก ทั้งข่าว ทั้งบทวิเคราะห์ เดี๋ยวเราลองมาประติดประต่อกันดู
ครับ เราจะมาไล่เรียงกันดูว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง และผลกระทบมันไปไกลแค่ไหน ทั้งเรื่องสุขภาพ ข่าวลวง หรือแม้แต่การละเมิดสิทธิกันเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงทางการจีนเขาจัดการเรื่องนี้ยังไงด้วย เพื่อให้เห็นภาพรวมจริงๆอะค่ะ
เริ่มตรงจุดเกิดเรื่องเลยดีกว่า มีผู้ชายจีนคนหนึ่งซ่าเจียว อายุประมาณ 38
แต่ก็มีคนเรียกลุงแดงนะคะ เหมือนมีข่าวลือว่าจริง ๆ อายุ 60 อะไรแบบนี้
ครับ คนนี้เขาสร้างตัวตนปลอมเป็นผู้หญิงในโลกออนไลน์
ค่ะ แล้วก็ใช้ตัวตนนี้ล่ะค่ะ ล่อลวงผู้ชาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชายหนุ่มนะ มีตัวเลขลือกันว่าอาจจะเยอะมาก เป็นพันๆเลย เพื่อมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แต่ที่มันพีคกว่านั้นคือ เขาแอบถ่ายคลิปไว้หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช้กล้องซ่อนถ่ายไว้หมดเลย อันนี้น่ากลัวมาก
แล้วกลุ่มคนที่ตกเป็นเป้าหรือจะเรียกว่าผู้เกี่ยวข้องก็ได้นะครับ มีหลากหลายอาชีพมาก
ตั้งแต่นักเรียนนักศึกษา นักกีฬา พนักงานบริษัทก็มี
มีคนในเน็ตเขาบอกด้วยว่าส่วนใหญ่หน้าตาดีด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน
มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจกว่านั้นอีกนะคะ มีข้อมูลจากชาวเน็ตเหมือนกัน บอกว่าบางเคสเนี่ย ผู้ชายไปถึงห้องแล้วนะ รู้แล้วด้วยว่าเป็นผู้ชายแต่งหญิง
อ้าว แล้วยังไงต่อครับ
แต่ก็ยังยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วย
เหรอครับ
ค่ะ ซึ่งเหตุผลนี่ก็คุยกันเยอะ บ้างก็ว่าอาจจะเพราะอารมณ์พาไป หรือที่ชาวเน็ตเขาใช้คำว่าความงีอะค่ะ
โอ้ ประเด็นนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าอะไรทำไมตัดสินใจแบบนั้น แต่สุดท้ายเรื่องมันก็แตกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สุดท้ายตำรวจนานจิงก็เข้าจับกุมหงตี้คนนี้ ข้อหาแรกเลยคือ เผยแพร่สื่อลามกอนาจารเพราะว่าคลิปที่แอบถ่ายมันหลุดออกไป แล้วก็มีการเอาไปเผยแพร่ต่อ
พอข่าวจับกุมออกเท่านั้นแน่
โอ้โห ไวรัลเลยค่ะ ในโซเชียลจีนนี่คือแบบตกใจกันมาก แล้วก็วิจารณ์กันหนักเลย
แล้วผลกระทบที่ตามมามันไม่ใช่แค่เรื่องคดีอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตเลย เรื่องแรกที่ทางการจีนเป็นห่วงมากคือด้านสาธารณสุข
เรื่องโรคติดต่อ
ใช่ค่ะ กลัวเรื่องการระบาดของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยเฉพาะ HIV ถึงขนาดต้องเปิดให้คนที่คิดว่าตัวเองอาจจะเกี่ยวข้องเนี่ย เข้าไปตรวจสุขภาพฟรีเลยนะคะ
ครับ นอกเหนือจากเรื่องสุขภาพแล้ว ในโลกออนไลน์เองก็ปั่นป่วนไม่แพ้กัน
ใช่เลยค่ะ ปัญหา fake news หรือข่าวปลอมนี่มาเต็มเลย โดยเฉพาะข้อมูลที่ยังไม่ยืนยัน อย่างตัวเลขคนติดเชื้อ HIV อะไรแบบนี้ คือส่งต่อกันไปเยอะมาก โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าจริงแค่ไหน
แล้วก็มีอีกอย่างที่น่ากลัวคือการ doxing หรือล่าแม่มด
อันนี้น่าห่วงมากค่ะ คือไม่ใช่แค่พยายามจะเปิดโปงตัวหงตี้นะคะ แต่มันลามไปถึงการพยายามจะเปิดเผยตัวตนของคนที่อยู่ในคลิป
ซึ่งคลิปบางอันมันหลุดมาแบบไม่เซ็นเซอร์หน้าด้วย
ใช่ค่ะ ถือว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แล้วก็เหมือนไปซ้ำเติมคนที่อาจจะเป็นเหยื่ออยู่แล้วด้วย
มันก็สะท้อนด้านมืดเหมือนกันนะ เวลาคนอยากรู้มากๆ หรือโกรธมากๆ เนี่ย บางทีก็ลืมเรื่องสิทธิคนอื่นไปเลย
มีความเห็นบางกลุ่มในเน็ตที่ไปไกลกว่านั้นอีกนะคะ บางก็บอกว่าเปิดหน้าไปเลยทุกคน บางก็พูดทำนองว่าคนที่ติดโรคก็สมควรแล้วเพราะไม่เลือกเองอะไรแบบเนี้ย
โห แรงเหมือนกันนะ ความคิดแบบนี้
ค่ะ เป็นทัศนคติที่อันตรายมาก
พอเรื่องมันบานปลายขนาดนี้ ทั้งสุขภาพ ทั้งออนไลน์ ทางการจีนก็ต้องลงมาคุมแล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ รัฐบาลจีนออกมาเตือนย้ำเลยว่าใครเผยแพร่หรือส่งต่อคลิปพวกนี้ผิดกฎหมายนะ มีโทษทั้งจำทั้งปรับ
แล้วพวกแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆล่ะครับ เขาทำยังไง
ก็เริ่มจัดการค่ะ อย่างโดยินหรือ TikTok จีน แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆ ก็เริ่มลบคลิป ลบเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง ทั้งข่าวปลอม ทั้งคลิปผิดกฎหมาย พยายามควบคุมสถานการณ์นะคะ
งั้นตอนนี้สรุปสถานการณ์ล่าสุดของคดีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้คดีก็ยังสืบสวนกันอยู่นะคะ ทางการจีนยืนยันว่าจับตัวหงตี้ได้แล้วจริง แต่ก็เตือนด้วยว่าข้อมูลในเน็ตตอนนี้มันมั่วไปเยอะ บิดเบือนจากความจริง
อือหือ
เขากำลังเร่งหาว่าจริง ๆ แล้วมีผู้เสียหายกี่คนกันแน่ ใครเป็นคนเริ่มปล่อยคลิป มีเครือข่ายอะไรไหม แล้วก็ที่สำคัญคือกำลังสอบสวนด้วยว่าตั้งใจแพร่เชื้อโรคหรือเปล่า
ซึ่งถ้าเจตนาจริง โทษก็คงหนักขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ โทษจะหนักกว่าแค่เผยแพร่สื่อลามกแน่นอน
สรุปแล้วเรื่องหงตี้นี่มันไม่ใช่แค่คดีหลอกลวงธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แต่มันสะท้อนปัญหาที่ซับซ้อนมากในยุคนี้เลย
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องตัวตนปลอมๆในโลกออนไลน์ การละเมิดความเป็นส่วนตัวที่มันร้ายแรงมากๆ ความเสี่ยงด้านสาธารณสุขที่กระทบคนเยอะมาก แล้วก็เรื่องข่าวปลอมการล่าแม่มดออนไลน์อีก
น่ากลัวจริง
ที่น่าสนใจคือเราเห็นเลยว่าการกระทำที่เริ่มในเน็ต อาศัยการไม่เปิดเผยตัวตน ใช้แพลตฟอร์มเป็นเครื่องมือเนี่ย มันสร้างความเสียหายในโลกจริงได้มหาศาลเลย
ๆ ครับ
มันก็เลยเป็นคำถามทิ้งท้ายให้คิดกันต่อนะคะว่า เราจะมีกลไกความรับผิดชอบ หรือการกำกับดูแลโลกดิจิทัลยังไงดี เพื่อไม่ให้เรื่องเศร้าๆแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นซ้ำๆอีก
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดจริง ๆ ครับ ท่านสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ได้นะครับ แต่ขอความกรุณาใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างสร้างสรรค์นะครับ